ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของศึกฟุตบอลไทยลีกและตลาดซื้อขายฟุตบอลเลยครับโดยก่อนอื่นเลยครับต้องขอความร่วมมือทุกคนกันหน่อยเลยครับเข้าไปกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับขยับเข้าใกล้ให้ สองหมื่น sub ให้โดยเร็วที่สุดครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แหละครับเดี๋ยวเรามาขยับเริ่มต้นประเด็นแรกของข่าวสารบุรีรัมย์กันหน่อยเลยครับล่าสุดได้มีการอัปเดตเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเลยครับได้ทำการเปิดตัวเจ็ดนักเตะเข้าไปร่วมทีมเลยครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านสุพนัทเหมือนตากันก่อนครับอย่างทางฝั่งของเจ้าแบงค์เลยครับคนแรกเลยเลยครับซึ่งโดยทางฝั่งของบุรีรัมย์นั้นครับก็ได้ตัวแบงค์เล็กเลยครับหรือสุพนัทเหมือนตาครับกองหน้าซึ่งเป็นแนวรุกอนาคตไกลของวงการฟุตบอลไทยเลยครับกลับขึ้นทีมอีกครั้งหลังจากหมดสัญญายืมตัวครับจากสโมสรออแอตโรเวนทีมในจูบิลีกเลยครับซึ่งเป็นลีกสูงสุดของเบลเยียมและส่วนการออกไปค้าแข้งต่างแดนของเจ้าแบงค์นั้นครับถือว่าเป็นความหวังของวงการบอลไทยเลยครับซึ่งเขามีโอกาสลงสนามให้กับสโมสรออแอตโรเวนในทุกรายการครับทั้งในฟุตบอลลีกฟุตบอลถ้วยไปทั้งหมดสิบเก้านัดยิงเป็นหนึ่งประตูก่อนที่จะหมดสัญญาครับทำให้ทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับดึงตัวกลับมาสู้ศึกในช่วงปีที่สองของฤดูกาลนี้อีกครั้งเลยครับซึ่งสำหรับเจ้าแบงค์นั้นครับจะสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับลงทำเกมบุกลาตาข่ายให้กับปราสาทสายฟ้าเลยครับส่วนในขณะคนที่สองครับอย่างทางฝั่งของเจ้าแม็กปีเตอร์ครีเวครับก็กลับมาร่วมทีมเช่นกันครับเป็นกองหลังอดีตเด็กปั้นในบุรีรัมย์อะคาเดมี่เลยครับก็ถือสองสัญชาติเลยครับอย่างสัญชาติไทยและออสเตรเลียก็กลับมาร่วมทีมอีกครั้งเลยครับโดยประกันหลังเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนั้นครับได้เข้ามาร่วมทีมบุรีรัมย์ครับโดยวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีเลยครับเมื่อปี สองพันสิบสอง ก่อนที่จะถูกปล่อยยืมออกไปหาประสบการณ์กับอีกหลายทีมอะไรตั้งแต่ทีมอย่างตนาสุรินทร์ซิตี้ขอนแก่นยูไนเต็ดสมุทรสงคราม เอฟ ซี เจ แอล เชียงใหม่ เอส วี เดเมียในลีกของเนเธอร์แลนด์อ่างทอง เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี โปลิศเทโร เอฟ ซี และนครปฐมเลยครับโดยลงสนามให้กับทุกทีมไปมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้านัดเลยครับและหลังจากนั้นครับในช่วงเลกที่สองครับก็กลับมาอยู่กับบุรีรัมย์อีกครั้งเลยครับโดยได้ดึงตัวเข้ามาเพิ่มเติมขุมกำลังเพิ่มขึ้นซึ่งโดยทางนี้ครับสำหรับทางฝั่งของแม็กปีเตอร์คริเวนั้นครับเขาเคยมีโอกาสเลยครับลงสนามให้กับบุรีรัมย์ชุดใหญ่ไปแล้วครับเมื่อครั้งมีสัญญาครั้งแรกไปแล้วหนึ่งเกมในเกมที่บุรีรัมย์นั้นครับบุกไปชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี สี่ประตูต่อหนึ่งครับในศึกฟุตบอลไทยลีกในปี สองพันยี่สิบสองเลยครับส่วนขณะที่คนที่สามครับคนนี้ไม่รู้จักไม่ได้เลยครับอย่างทางฝั่งของเจ้าบอยชัดชัยบุตรพรหมครับผู้รักษาประตูมือดีเลยเลยครับอดีตทีมชาติไทยครับเข้ามาร่วมทัพเช่นเดียวกันเพื่อใช้ในการหมุนเวียนครับการเล่นของทีมที่มีโปรแกรมการแข่งขันหลายรายการทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยซึ่งทางนี้ครับก่อนที่จะเริ่มในช่วงเลกที่สองครับทางฝั่งของปราสาทสายฟ้าครับก็ได้มีโอกาสเลยครับเปิดตัวเจ้าบอยเลยเลยครับสวมเสื้อหมายเลขสามสิบสี่ลงสนามให้กับทีมไปแล้วเลยครับหนึ่งนัดในศึกของรายการช้างเอฟเอครับในเกมที่บุรีรัมย์นั้นครับบุกไปเอาชนะสโมสรจากทางด้านมหาสารคาม เอส วี ที เอฟ ซี เลยครับไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ด้วยกันเลยครับส่วนในขณะที่คนที่สี่ครับอย่างทางฝั่งของทางด้านโกมยองซอกเลยครับปาลากาหลังชาวโสมขาวเลยครับที่ได้หมดสัญญากับทีมอย่างทางด้านเดโก เอฟ ซี ทีมดังในเคลีกประเทศเกาหลีใต้เข้าเข้ามาร่วมทีมเช่นเดียวกันเลยครับซึ่งก่อนที่จะเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเลกที่สองที่จะเริ่มขึ้นครับทางฝั่งของโกมยองซอกครับก็ได้ย้ายเข้าร่วมทัพสโมสรเดโก เอฟ ซี ลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด สามสิบหก เกมเลยครับก่อนที่จะหมดสัญญาและก็เป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์เลยครับที่คว้าตัวเข้าร่วมทีมเพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งแนวรับในโควต้านักเตะเอเชียสู้ศึกไทยช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง ลงเล่นในกับทัพปราสาทสายฟ้านั่นเองเลยครับในขณะที่คนที่ห้าครับอย่างทางฝั่งของมาตินโบอาเคียเลยครับเสริมโหดเลยทีเดียวเลยครับเป็นชาวแนวรุกเลยครับเป็นกองหน้าตัวเป้ามากประสบการณ์เลยครับจากสโมสรชิงเต่าไฮนิวทีมในไชนีสซุปเปอร์ลีกครับลีกจีนลีกสูงสุดของประเทศจีนเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านมาตินบัวเคียนั้นครับลงสนามให้กับสโมสรอย่างทางด้านชินเตาไฮนิวครับลงสนามไปทั้งหมด สามสิบ นัดยิงไปถึง สิบ ประตูกับ สอง แอสซิสต์และเมื่อลีกสูงสุดของเมืองจีนครับปิดฤดูกาลลงครับปราสาทสายฟ้าก็ได้จัดการคว้าตัวมาตินบัวเคียเข้ามาเสริมโหดในการล่าตาข่ายเลยครับเพื่อที่จะสู้ศึกหนักในช่วงเลกที่สองก็จะเข้ามาสวมเสื้อหมายเลข สี่สิบห้า เลยครับลงสนามให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลาตาข่ายเลยครับส่วนคนที่หกครับอย่างทางฝั่งของทางด้านปีเตอร์ชูดเลยครับกองกลางสารพัดประโยชน์ครับที่หมดสัญญากับสโมสรอย่างทางด้านฉางชุนย่างไทยทีมชื่อดังในไชนีสซุปเปอร์ลีกประเทศจีนเช่นกันซึ่งทางฝั่งของทางด้านปีเตอร์ชูดนั้นครับได้เข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เลยครับย้ายเข้าไปสู่สโมสรอย่างทางด้านชางชุยโดยได้คว้าตัวกองกลางมากความสามารถเลยครับเข้าไปร่วมทีมช่วยทีมตลอดระยะเวลา สาม ปีเลยครับไปมากกว่า หกสิบสอง นัดยิงไป สิบสอง ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์เมื่อทางฝั่งของลีกจีนปิดลงในฤดูกาลนี้ครับบุรีรัมย์ครับก็ไม่รอช้าเลยครับคว้าตัวปีเตอร์ชูดเข้ามาร่วมทีมครับโดยจะสวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ ลงสนามให้กับทัพปราสาทสายฟ้านั่นเองเลยครับส่วนขนาดคนสุดท้ายในชุดนี้ครับก็เป็นทางฝั่งของโกรันโกสิทธิ์เลยครับโดยในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ครับทางฝั่งของโกรันโกสิทธิ์นั้นครับก็ได้กลับมาเซ็นสัญญาร่วมทีมอีกครั้งเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในแดนกลางเลยครับในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท สองพันยี่สิบสี่ ลงสนามไปแล้ว ห้า นัดเลยครับและอีกหนึ่งนัดก็คือในศึกฟุตบอลช้างเอฟเอครับโดยจะกลับมาในรอบที่สองนี้เลยครับเจ้าตัวสะสมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม ลงสนามไล่ล่าทุกแชมป์ให้กับทีมเหมือนเดิมนั่นเองเลยครับส่วนข่าวสารที่สองครับโอ้โหห้านาทีเลยครับเพิ่งที่จะได้เริ่มข่าวสารที่สองเลยครับอย่างทางฝั่งของแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดครับได้ซุ่มเงียบเลยเลยครับเปิดตัวทางฝั่งของเจนุกจักรพันธ์ไพรสุวรรณเข้ามาเสริมเกมรับให้กับทีมครับโดยทางฝั่งของทางด้านเจนุกจักรพันธ์ไพรสุวรรณนั้นครับแข้งวัย สามสิบ ปีครับได้เริ่มต้นการเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรจามจุรีในปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะย้ายเข้าไปร่วมทัพพัทยาเลยครับหรือในสมุทรปราการซิตี้และก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนได้ย้ายเข้ามาร่วมทีม บี จี ปทุมเลยครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็เป็นกำลังสำคัญเลยครับในการพาทีมคว้าแชมป์ไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพสองสมัยลีโบคัพในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะย้ายเข้าไปร่วมทีมเมืองทองครับในปี สองพันยี่สิบสี่โดยสัญญายืมตัวและเมื่อสิ้นสุดสัญญากับทัพเดอะแรบบิทครับจึงได้ตกลงเซ็นสัญญาร่วมทัพกับแบงค็อกเลยครับเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกันเลยครับและซึ่งทางนี้ครับผลงานของทีมชาติไทยของเจ้านุกนั้นครับติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเป็นหนึ่งในขุมกำลังครับที่พาทัพช้างศึกคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง และก็ได้ลงเล่นในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์อีกด้วยเลยครับซึ่งถึงแม้ว่าทางฝั่งของทางด้านเจ้านุกจักรพันธ์ ไพรสุวรรณนั้นครับจะเล่นในตำแหน่งแนวรับแต่ก็ยังมีจุดเด่นเลยครับในเรื่องของการผ่านบอลการเล่นบอลเท้าสู่เท้าเลยครับและการจ่ายบอลแม่นยำในการแทงทะลุช่องสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูอีกทั้งครับยังมีทีเด็ดเลยครับในการยิงฟรีคิกถึงถือเป็นอีกหนึ่งอาวุธเครื่องหมายการค้าของเจ้านุกอีกด้วยเลยครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายก่อนนี้ครับวันนี้ขอสามประเด็นเลยครับกับประเด็นของทางด้านสิงห์เชียงรายครับได้ประกาศคว้าตัวนักเตะอย่างทางด้านจอร์แดนเอ็มบาวิเว่เลยครับนักเตะสารพัดประโยชน์ชาวสิงคโปร์ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเลยครับจากสโมสรอย่างทางด้านบาเลสเตียคาซาเอฟซีสโมสรในลีกสูงสุดของประเทศสิงคโปร์เลยครับเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับซึ่งโดยทางฝั่งของทางด้านจอร์แดนเอ็มมาวิเว่นั้นครับเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ครับที่สามารถเล่นทั้งตำแหน่งกองหลังและกองหน้าเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรเลยครับซึ่งถือสัญชาติสิงคโปร์เลยครับได้เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพเยาวชนตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกับทีมอย่างทางด้านคาติโนโอเน่เลยครับ เอฟ ซี ทีมในลีกของอิตาลีโดยสัญญายืมตัวของโรงเรียนเซนเตอร์เพติกจากนั้นครับได้รับความสนใจเลยครับจากสโมสรอย่างทางด้านเดียโคโซ เอฟ ซี เลยครับทีมดิวิชั่นสองของสวิตเซอร์แลนด์ถึงสามปีจนถึงปี สองพันยี่สิบ เลยครับและซึ่งต่อมาครับทางฝั่งของสโมสรอย่างทางด้านบาลิสเตียคาซ่านั้นครับก็ได้เซ็นสัญญาและก็ได้ปล่อยยืมในปีต่อมาเลยครับให้กับทีมอย่างทางด้านยังไลออนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ได้ติดทีมชาติเลยครับชุดยูยี่สิบสาม ปีก่อนที่จะกลับเข้าสู่ทีมอย่างทางด้านบาลิสเตียเลยครับในปี สองพันยี่สิบสี่ อีกทั้งครับยังได้ลงเล่นให้กับทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเลยครับเมื่อช่วงการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาการได้แยกเข้าร่วมทัพสิงห์เชียงรายครับคือการออกมาค้าแข้งในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยครับซึ่งล่าสุดนี้ครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเลกที่สองครับทางฝั่งของจอร์แดนเอ็มมาวิเวครับพร้อมที่จะสวมเสื้อหมายเลขหกรวมที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแล้วนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ